โดรนคามิกาเซ่ของยูเครนได้พุ่งทะยานเข้าใส่พื้นที่สำคัญในประเทศรัสเซีย รวมทั้งในภูมิภาคมอสโกด้วย สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ 7 พฤษภาคม 2025 แหล่งข่าวทางทหารของยูเครนได้รายงาน โดยการอ้างอิงตามรายงานแหล่งข่าวในท้องถิ่นของรัสเซียว่า ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาคืนระหว่างวันที่ 6 และ 7 พฤษภาคม 2025 ระบบป้องกันภัยทางอากาศของกองทัพรัสเซียได้พยายามที่จะยิงสกัดกั้นอากาศยานไร้คนขับของยูเครน ซึ่งเป็นโดรนคามิกาเซ่ในหลายพื้นที่ในประเทศรัสเซียครับ หลังจากที่โดรนคามิกาเซ่ของยูเครนได้พุ่งทะยานเข้าใส่พื้นที่สำคัญในฝั่งประเทศรัสเซียแล้ว ก็มีรายงานว่า 4 พื้นที่สำคัญ เกิดไฟลุกไหม้ครับ 1. โรงงานสปลาฟ NPO ที่ตั้งอยู่ในจังหวัดตุลาประเทศรัสเซีย โรงงานแห่งนี้เป็นโรงงานที่มีการผลิตเครื่องยิงขีปนาวุธหลายลำกล้อง MLRS 2. สนามบินคูบินกาในภูมิภาคมอสโก และสนามบินเชคอฟกาซึ่งเป็นที่จอดเครื่องบินรบทางยุทธศาสตร์ของกองทัพรัสเซีย 3. โรงงานผลิตสายเคเบิลและไฟเบอร์ออปติกในซารางประเทศรัสเซีย 4. โรงงานผลิตวัตถุระเบิด JSC NPO ในคราสโนอาเมนสกี้ภูมิภาคมอสโก โรงงานแห่งนี้เป็นโรงงานที่มีการผลิตวัตถุระเบิดหลายชนิด และเป็นสถานที่ในการพัฒนา สถานที่ในการทดสอบอาวุธรุ่นใหม่ๆ รวมทั้งเครื่องยิงจรวดด้วย อยู่ในภูมิภาคมอสโกครับ ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมารัสเซียได้มีการสั่งระงับเที่ยวบิน หลายสนามบินในภูมิภาคมอสโกครับ เช่น สนามบินวนูโคโว สนามบินเชเรเมเดียโว และสนามบินโดโมเดโดโวในภูมิภาคมอสโก นอกจากนี้ยังมีการระงับเที่ยวบินในพื้นที่สนามบินในเขตวอลโกกราด เนชนีนอฟโกรอด ซามารา และเปียม รวมทั้งสนามบินในเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก ก็มีการระงับเที่ยวบิน และไม่ให้ผู้โดยสารลงจากเครื่องบินเป็นเวลากว่า 7 ชั่วโมง เนื่องจากว่าโดรนคามิกาเซ่ได้พุ่งทะยานเข้าไปยังพื้นที่เหล่านั้น จึงได้มีการสั่งระงับเที่ยวบิน วันฉลองชัยชนะของรัสเซียจะมีการจัดขึ้นในวันที่ 9 พฤษภาคม 2025 นี้ในกรุงมอสโก มีรายงานว่ารัสเซียได้มีการนำระบบป้องกันภัยทางอากาศ S-300 S-400 ไปประจำการโดยเฉพาะเจาะจงในเขตพื้นที่ภูมิภาคมอสโกกว่า 300 ระบบ แหล่งข่าวทางทหารได้รายงานว่ารัสเซียได้มีคำสั่งให้นำระบบป้องกันภัยทางอากาศที่อยู่ในแนวหน้ากลับไปยังภูมิภาคมอสโกเพื่อป้องกันกรุงมอสโก 300 ระบบนี่ก็เรียกได้ว่าเยอะมากครับ การที่รัสเซียได้มีการเฝ้าระวังรักษาความปลอดภัยให้กับกรุงมอสโก ในวันที่ 9 พฤษภาคม 2025 ที่จะถึงนี้ ก็ควรจะเป็นหนึ่งในการรับมือที่รู้แล้วว่า อาจจะมีการโจมตีเข้าไปยังกรุงมอสโกในช่วงระหว่างที่รัสเซียมีการเฉลิมฉลองวันแห่งชัยชนะ ดังนั้นจึงได้มีการกันไว้ก่อน ระบบป้องกันภัยทางอากาศกว่า 300 ระบบถูกจัดตั้งไว้ตามมุม ตามซอกตึก ตามหลังคาตึก และตามจุดต่างๆที่สำคัญสำคัญ เพื่อที่จะให้มันมีประสิทธิภาพและมีความสามารถ ในการสกัดยับยั้งการโจมตีใดๆที่อาจจะเกิดขึ้นในวันนั้น แหล่งข่าวแมสของรัสเซียได้รายงานว่า วลาดิเมียร์ปูตินประธานาธิบดีของรัสเซียได้มีคำสั่งให้กองทัพรัสเซีย ทำการโจมตีกรุงเคียฟประเทศยูเครนโดยการใช้มิสไซล์รุ่นใหม่ที่มีชื่อว่าออเรสนิก คำสั่งนี้ก็คงจะเป็นการข่มขู่ยูเครนครับ เป็นการข่มขู่เพื่อให้ยูเครนรู้สึกกลัว เพราะว่าในช่วงที่ผ่านมารัสเซียเคยทดลองใช้ มิสไซล์ที่มีชื่อว่าออเรสนิกโจมตีภูมิภาคดนิปรอเปตรอฟของยูเครนมาแล้ว แต่ว่าในครั้งนั้นรัสเซียไม่ได้มีการติดตั้งหัวรบไปด้วยเพียงแต่เป็นการทดสอบมิสไซล์ออเรสนิก ถ้าปูตินได้มีคำสั่งให้กองทัพรัสเซียโจมตีกรุงเคียฟประเทศยูเครนโดยการใช้ออเรสนิก ก่อนวันที่จะมีการจัดพิธีเฉลิมฉลองวันแห่งชัยชนะในวันที่ 9 พฤษภาคม 2025 ก็อาจจะเป็นการ ประกาศความแกร่งกล้าและการพัฒนาในด้านอาวุธของรัสเซียให้กับพันธมิตรของรัสเซียได้เห็น สำหรับการเฉลิมฉลองวันแห่งชัยชนะของรัสเซียที่จะจัดขึ้นในวันที่ 9 พฤษภาคม 2025 นี้คาดว่า ตัวแทนจากประเทศพันธมิตรของรัสเซียคงจะเดินทางไปร่วมงาน จากหลายประเทศครับ หนึ่งในบรรดาพันธมิตรของรัสเซียที่คาดว่าจะเดินทางไปร่วมงานก็คือคิมจองอึนผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือ การที่โดรนคามิกาเซ่ของยูเครนได้พุ่งทะยานเข้าไปยังภูมิภาคมอสโกในช่วง2คืนที่ผ่านมาทั้งคืนระหว่างวันที่ 5 และ 6 และค่ำคืนระหว่างวันที่ 6 และ 7 พฤษภาคม 2025 ก็อาจจะทำให้ ตัวแทนจากประเทศต่างๆที่เป็นพันธมิตรของรัสเซีย อาจจะสามารถตัดสินใจได้ว่าจะไปร่วมงานครั้งนี้ดีหรือไม่การที่รัสเซียได้มีการติดตั้งระบบป้องกันภัยทางอากาศกว่า 300 ระบบ ทั่วภูมิภาคมอสโก ก็อาจจะทำให้ตัวแทนจากแต่ละประเทศเกิดความมั่นใจในระดับหนึ่ง แต่การที่โดรนคามิกาเซ่ของยูเครนได้พุ่งทะยานเข้าไปยังภูมิภาคมอสโก ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมา และในเช้ามืดของวันนี้ 7 พฤษภาคม 2025 ก็อาจจะทำให้ความมั่นใจที่มีในการที่จะไปร่วม วันแห่งชัยชนะของรัสเซียนั้นลดลงครับ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะลดลงมากสักแค่ไหน ถ้าพวกเขามีความมั่นใจในระบบป้องกันภัยทางอากาศของรัสเซีย พวกเขา หมายถึงตัวแทนจากแต่ละประเทศซึ่งเป็นพันธมิตรของรัสเซีย ก็อาจจะไปร่วมงานวันแห่งชัยชนะของรัสเซียได้ครับ แหล่งข่าวทางทหารของยูเครนได้เปิดเผยภาพถ่ายโดรนคามิกาเซ่ที่ทหารยูเครนได้ใช้ในการโจมตีพื้นที่เป้าหมายสำคัญในรัสเซียในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาครับ นี่คือลักษณะของโดรนที่ว่านี้ มันสามารถบินไปได้ไกลถึงประมาณ 1,600 กิโลเมตร น้ำหนักของมันอยู่ที่ 120 กิโลกรัม มีการคาดการณ์ว่ายูเครนอาจจะดำเนินการโจมตีพื้นที่เป้าหมายสำคัญ ในวันที่ 9 พฤษภาคม 2025 ในพื้นที่ภูมิภาคมอสโกด้วยครับ แหล่งข่าวทางทหารของยูเครนได้เปิดเผยภาพถ่ายทหารยูเครน ยืนเคียงคู่กับ โดรนครับ แล้วเขียนว่า สุขสันต์วันที่ 9 พฤษภาคม วลาดิเมียร์ วันที่ 9 พฤษภาคมที่ว่านี้ก็เป็นวันที่ 9 เดียวกันกับ รัสเซียจะมีการเฉลิมฉลองวันแห่งชัยชนะ ซึ่งมีการจัดขึ้นทุกๆปีครับ ภาพที่แหล่งข่าวทางทหารของยูเครนได้นำมาเปิดเผยนั้นก็อยู่ในสายตาของ นักข่าวสายลับนักสืบของกองทัพรัสเซียแล้วครับ ก็เห็นหมดนั่นแหละครับ เมื่อเห็นแล้วก็ต้องนำกลับไปพิจารณาว่าจะเตรียมการรับมืออย่างไรในวันที่ 9 พฤษภาคม 2025 นี้ ก็ต้องคอยจับตาดูกันต่อไปครับว่าจะเป็นอย่างไรต่อไป ขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งด้วยครับ สวัสดีครับ